โอ้ ไซเรนครับไซเรนสีส้ม จอดแล้วป่ะ
ครับ
จอดแล้วป่ะ
ยังครับยัง ไป ร้อย วันนี้ก่อนเดี๋ยวเข้านี่ร้อยหนึ่งอ่า
ชั่วโมงหนึ่ง
เดี๋ยวประมาณชั่วโมงนึงได้ไปแล้ว
อันนี้เขาเรียกรถอะไรนี่คันนี้นะ
ครับ
อันนี้รถอะไรคันนี้นะเขาเรียกว่ารถอะไร
รถเบรกดาว
ฮะ
รถบดล้อเหล็กหรือรถเบรกดาว
เบรกกาว
เบรกดาว
เบรกดาวโอ้
ล้อเรียบล้อเหล็ก
โอเคครับ อันนี้เป็นรถเบรกเบรกดาวล้อเรียบครับ
เดี๋ยว รอเขาบดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าเก็บรอยความเรียบอีกครั้ง
รถบดล้อเหล็กครับเบรกดาวเขาเรียกว่าเบรกดาว นี่ครับ เป็นกดให้มันแน่นเนาะ กดใช่ไหม
ตัวนี้อ่าทำให้มันเรียบครับตัวนี้
ให้มันเรียบนั่นแหละกดแล้วก็กดด้วย
ได้ครับกด กดให้มันเรียบ แล้วก็แน่น
แน่น เป็นรถบดล้อเหล็กนะครับ ก็จะทำการบดให้มันเรียบแล้วก็แน่นนะครับ มีน้ำด้วยตัวนี้
ใช่ครับ
มีน้ำด้วย ฉีดระบายความร้อน
ตัวนี้ใช้อ่าเพื่อไม่ให้ยางติดล้อ
อ๋อ มีน้ำด้วยนะครับฉีดน้ำด้วยเวลาบดนะครับ
แล้วก็มันจะ
เพื่อไม่ให้ยางอ่ายางมะตอยติดล้อเนาะ
น้ำยังสามารถทำให้ อุณหภูมิยางมันเซ็ตตัวได้เร็ว
อ๋อเหมือนกับว่า ถนนจะได้แห้งแห้งเร็วขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
เซ็ตตัวแข็งตัวได้เร็วขึ้น
ใช่ใช่
เบรกดาวเบรกดาวนะ เรียกถูกไหมนี่ เป็นรถบดล้อเหล็กแล้วกันครับ
เดี๋ยวผมรอเขาแป๊บนึงแล้วก็ถ่ายต่อก็ได้
ครับผมครับขอบคุณ
ตรงนี้มันจะสวยกว่า
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปจ่ายเงินค่าแรงคนงานก่อน
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ รอรถบดล้อยางนะครับ รอรถบดล้อยางบดเสร็จ ก็จะต่อด้วยรถบดล้อเหล็กนะครับ รถเบรกกาวนะหรือว่าเรียกว่ารถเบรกกาวครับ จะมาบดอัดให้มันเรียบแล้วก็แน่นครับอีกชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้แกเอารถไป อ่า ไปจ่ายตังค่าคนงานครับ เป็นงานเหมานะครับงานเหมานะครับ โอ้ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องท่านผู้ชมครับ มาดูรถบดล้อเหล็กนะครับ กำลังบดอัดถนนนะครับ ดูการทำงานครับ อันนี้เป็นรถบดล้อเหล็กนะครับ หรือว่าภาษาเขาเรียกกันว่ารถเบรกรถเบรกดาวพี่น้อง ดูการทำงานครับกลางคืน ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ กับการทำงานตอนคืนครับของรถบด ล้อเหล็กนะครับหรือรถรถเบรกดาวพี่น้อง ไม่ทราบยี่ห้อนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มาโทนิกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มาโทนิก เอช ดี Plus เก้าสิบ ครับ เอช ดี Plus เก้า ใช่ไหม ไม่แน่ใจครับ เป็น เอช ดี Plus เก้าสิบ ครับ มาโทนิก ไม่แน่ใจนะพี่น้อง ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ไม่ถนัดภาษาอังกฤษครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานครับ รถบดล้อยางก็บดเสร็จไปแล้วครับเหลือ อ่าให้ เจ้าล้อเหล็กครับ รถบดล้อเหล็กนะเก็บงานครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก็จะทำการบดให้มัน ละเอียดนะครับ ละเอียดเรียบนะครับเสมอ นะครับ อ่า บดให้มันแน่นครับให้มันเสมอมันเรียบพี่น้อง ตอนนี้น่าจะปล่อยอ่าระบบ อ่า ระบบกดให้มันอ่าแน่นนะครับ เนี่ยครับ เอ ที เก้าสิบ เอ ที พัทเก้าสิบครับ เป็นรถอ่ารถบด รถบดอะไร เอช เอ เอ็ม เอ็ม ครับ เอช เอ เอ็ม เอ็ม ฮัม ฮัมหรือเปล่า ฮัมโทนิกอ่าไม่แน่ใจครับเป็นฮัมโทนิกนะ เอช เอ เอ็ม เอ็ม ครับ นะพี่น้อง ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ก็ไม่ถนัดนะครับภาษาอังกฤษนี่ไม่ใช่ภาษาบ้านเราพี่น้อง นะครับ มาถ่ายให้เห็น กันจ่าๆครับใกล้ๆเลย ให้ดูการทำงานครับ ตอนกลางคืน ว่าเป็นยังไงนะครับอากาศก็เย็นดีครับวันนี้ไม่มีฝนนะครับ สบายเลยครับสบายเลย ขับรถบดก็เย็นสบายครับไม่มีแอร์นะครับ ก็เปิดไซเรนสีส้มนะครับ ก็ให้สัญญาณครับว่ารถกำลังก่อสร้างนะ ว่ามีรถทำงานก่อสร้างอยู่ครับ อ่ารถ อ่า รถยนต์ที่วิ่งสวนไปสวนมาก็จะได้รู้ว่ามีรถทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้รถบดก็ทำการบดไปเรื่อยนะครับ ทำการบดไปเรื่อยๆมีฉีดน้ำไปด้วยครับฉีดน้ำระบายความร้อน แล้วก็ให้ยางเซ็ตตัวได้เร็วขึ้นครับ บดให้เรียบครับบดให้เรียบ เรียบแน่นครับเสมอสม่ำเสมอครับ โอ้เปิดไซเรนครับสวยครับ ทำงานตอนกลางคืน โอ้ร้อนครับร้อน นี่ครับร้อนจัด <laughs> มีอ่าอายความร้อนออกมาด้วยครับอยู่บนถนนนะครับ ก็ราดยางค่อนข้างหนานะครับนี่ หนาตึ๊บครับ หนาอยู่นะ โอ้ดูครับความร้อนอายความร้อนขึ้นครับ ไฟด้านหน้าก็ ฝั่งด้านขวามือผมก็จะเป็น ออกแค่ นิดเดียวครับไม่ค่อยออกนะครับ ฝั่งซ้ายมือผมก็จะออกอ่า ออกแบบสว่างเลยแหละ นะครับ หลอดนึงไม่ค่อยออกครับ ถือว่าทำงานได้ครับเปิดไฟทำงานหลอดเดียวนะ <laughs> ก็เดินหน้าถอยหลังไปเรื่อยครับบดไปเรื่อยประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เก็บงานนะครับ หลังจากร้อยยางบดอัดไปแล้วเสร็จไปแล้วครับกลับไปแล้วนะ เหลือพี่เขาคนเดียวครับ รถบดล้อเหล็กนะ เบรกกาวพี่น้องเบรกกาว กำลังเก็บงานครับบดให้มันเรียบครับ โอ้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว นะสุดพอดีครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่ครับ ก็ อันนี้บดบดขอบขอบครับ ก็จะทำการบดขึ้นมาหาผมนะครับ เสียงเบาขึ้นครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มกดแล้วครับนี่ นี่ครับดังสนั่นเลยพี่น้อง มาแล้วครับ อ้าวมาถ่ายฝั่งนี้กันบ้างครับ โอ้ โอ้แต่ว่า ถ้าเดินหน้าเนี่ยแก ไฟไซเรนข้างบนแกจะไม่ให้กระพริบนะครับ แกจะเปิดแช่ไว้เลยนะครับเพราะว่าไฟหน้ามีแค่หลอดเดียวครับ ฝั่งซ้ายไม่ติดนะ ไซเรนไม่กระพริบแล้วครับ เปิดแช่ไว้เลยนะครับ โอ้ เหลืองแท้แจ้งจ้าครับแสงแสงแสงไฟครับ ก็ท่านผู้ชมครับที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ วันนี้ก็อยู่กับคลิปรถบดครับล้อเหล็กนะครับเบรกกาว เฮ้ยไม่ใช่เบรกกาวครับเบรกดาว <laughs> บอกผิดบอกถึงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะ นะครับ เบรกดาวพี่น้องเบรกดาวอ่า ทำงานตอนกลางคืนครับมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับ โอ้ เดินตามก็เหนื่อยครับ เดี๋ยวพี่เขาวิ่งกลับลงมา ผมก็จะขอจบคลิปนะครับเดี๋ยวกลับไปกินข้าวกินปลาก่อนพี่น้อง ขับรถมาเจอพอดีครับก็เลยแวะมาถ่ายนะครับ ตอนนี้พี่เขากำลังวิ่งลงมาครับ โอเคนะครับขออนุญาตไปกินข้าวกินปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวบอมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ